สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับสาวรักกับไอโดมจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮากับ
ยังเงียบปืนประแดง บ่แม่นว่า
ปอดแปด ปอดแปดแต่พ่อมึงนั่นล่ะเดน ขายจะขาย จะได้คันใดมาซื้อเลยพี่น้อง ขายเบิดค่ะ ขายลูก ขายผัว เบาอัดมาจะใส่เนาะ เบาอัดหากินหมานเนาะ เอาแมคโครไปรับจอบใส่มาเนาะ นี่ค่ะ เทรลเลอร์คันนี้แหละ ห้าสิขนรถเกี่ยวพี่น้อง ไอโบค่ะ ไอโบ แมคโครขายนะคะ 50 กว่า ต่อรองราคาได้ รถอาจสิบ่งามค่ะ แต่การใช้งานนี่รับประกันนะคะ เจ้าของขับเอง เรื่องการเฮ็ดงานนี่จวดค่ะพี่น้อง ปุ้งกีใหม่ 35,000 พุ้น มาเบิ่งว่าไอ้ดมสิสตาร์ทติดบ่ เฮียว่ามันสิติดบ่
บ่
เป็นหยัง เพราะอะไร
คือหมดไฟ
ใช่ เธอหมดไฟ เธอไม่มีไฟอ่ะ สิสตาร์ทแล้วค่ะ เดี๋ยว อย่าฟ้าว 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 อย่าฟ้าวเด้อ
ดึงบ่ ดึง ดึง ปุ้ย
ขนาดว่าแบตใหม่เด้นี่
ฉลอง ฉลอง
แบตสับปะเหร่อไฟแฮงจน
ซุปีก็มีแต่
ล่าบ่ว่างเลย
สิไปไส
ไปหาถ่ายคลิป
สิไปเฮ็ดอยู่บ่ ขับรถคันใหม่บ่ คันนี้จอดบ่ต้องเฮ็ด
แม่นบ่ลุง มันสิบ่พอใช้หนี้เขาได้
ฮะ ก็ประมาณส่ำเก่าแล้ว ประมาณแสนแหละ
สิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็บ่ขาดแสนจักเทื่อเนาะลุงเนาะ แม่นอยู่ ซ่อมรถนี่ บ่ติด
หนึ่ง สอง สาม
แบตอ่อนแฮง
เอามาพ่วงบ่
แบตอ่อนโพด
เอาคลิปเขาถ่ายเขาก็บ่ขาดหมื่นวิวได้ล่ะ เออ เมื่อวานเขาหาคลิปลงมือวิวทุกคลิปเนาะ ยังขี้ปูนก็เต็มรถเฮาอยู่แดน
ฮะ
เฮ็ดสีใหม่ได้นี่ปีนี้
นี่สุดยอดเลยเข้มพูด
บ่เอาดอกสิเอาสีอันเขียวตองอ่อน
เอาขึ้นรถข้างในอยู่
อืม
เห็นไหม เห็นเจริญ เห็นกัน
เจริญกับไทยเจริญ
จะหาปีนี้มันมานปีหน้านี่เนาะ FC เอาช่วงล่างเอาเครื่องไปเลย ขึ้นช่วงบนใหม่เบิดเฮา เยอะ หยังเนาะแจ็คเทอร์โบเนาะ
ไอ้มันอืดตัวนะจอดดูเนาะ ดึงหน่อยวะ ลองมา
ขั้นเร่งมัน
ลองเด้งมึง
ได้ปะ
บ่ไป บ่ไป
ได้ปะ
บ่ไปบ่ตีเลย
คันเร่งบ่
ได้ปะ
เด้งไงวะ อยู่คือเก่าอยู่ จิ๊กจิ๊กจักจักมึง บ่ไปบ่มาเลย
คันเร่งอะนะ
สายมัน ตรงนี้มันขึ้นสนิมแล้วนี่
เปลี่ยนสายไหมเฮา
ตายวะ
ต่อซอยมึง
มันเด้งทางเดียววะ
ดึงก็ต้องดึง ดึงเข้ามาข้างในอยู่
ดันเข้าไปข้างในเห็นปะ
ดันเข้าไปข้างในแล้วมันชักมันออกแล้ว
ดึงซอยกันมึง
ได้ปะ
โอ้ใครแน่แล้วแหละ
ไปหน่อยนึงอยู่ มันสิดับได้บ่แล้ว <laughs> จิ๊กจิ๊กจิ๊กจัก
สายมันงอกหมดเลย
หรือมันสิดับเดี๋ยวบ่ล่ะ
ไปแล้ว
ออกออกออกอย่าเฝ้า
เอ้าลองเบิ่ง
แบตคือสิอ่อนแบตใหม่
บ่ได้เอาใดมัน
ใดมันอืดนะ
ใดมันอืด
แบตใหม่เด้นี่
มันไปน้อยเดียวนี่ยางแข็งอยู่
หืม ก็เร่งนะ
เออน้อยเดียวนี่
มันเป็นอย่างไร
มันหลากไปนะมันหลากไปหลอกมันปูดปูดปูด
เอ้าไปยังนี่
เออไปอยู่หน่อยนึงเอาพอกินอยู่หรอวะ
ดันไป
เอาเลย
เออ
บ่ติด
ซอยปะ
ลองมึง
เชือกไหม
อุ้ยอุ้ยหัวนี่
กูแบตเนาะ
กระไดเฮาสิเสียน้ำแดงวางล่างรถแล้วนั่นน่ะ
มันอ่อนมันเลยได้สายทีละสายนะ แต่มันแห้งอยู่แต่ว่า
สายไปบ่ได้
สายมันอ่อนจับไปเลยนี่ อ่อนที่สายต้องเรียงจับไปเลย อ่ะดีเลยจับต้องเรียงตัวดูดูดู น่ะจิ้วเลยดึงซอยไปเลยนะเพราะมันได้รอบเครื่องน้ำมันมันเลย
มันต้องปิดไม่ได้หรอก เอาน้ำมันหยอดดิ
เนี่ย หนึ่งสองสาม
เร่งแห้งแท้อัด เบาเบา เบาลงอีกแน่ เบาลงแน่มันดังโพดค่อยๆนะ ตามบ่นั่น มืดฝนมาแล้วจ้าพี่น้อง ฮะ เออ สับปะเลอห่างคนนี้มันก็ย่างมาและแหละ
ซับไปเลยยางมานะครับผมยางมา
เคสคิดซาเล้งตามพอไป
มันสิมาใส่แต่ของกูดีกว่าดิ
โอ้ใครกูซับไปเลยซับไปเลยยุ่งสิเนี่ยหักมันแรงหมด
เราจะขี่หมา
ล็อก
แม่ป่วยห้องไป
ฮะ
ป่วย
เอาไปเลย
ลงนะพี่น้อง
เอากระตาออก กระตาใส่รถกระตาเฮ้าเฮ็ดปวกได้นั่น คิตตี้ขึ้นรถคิตตี้ ขึ้นรถ มืดฝนมาแล้วเร็วๆเดี๋ยวมันบ่ฮอด
นี่คือรถ แม่เอากระตากลับ เฮ้ยตีมันเหยียบ
ขึ้นเฝ้าไป แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปค่ะ FC ค่ะขออนุญาตปินเฮียนก่อน